สวัสดีค่ะ พี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนคะ มื้อนี้เราก็มารับเงินคือเก่าคือเดิมเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มานั่งรอท่าคิวอยู่เนาะ เพราะว่าอยู่ในนี้เพิ่นจะออก อ่า ทุกอาทิตย์นะทุกคน ทุกวันเสาร์เนาะ เราก็เลยต้องมานั่งท่า ท่าเวลาเนาะ ท่าเวลาเพิ่นจ่ายเงินเราก็ขึ้นไปรับเรียงคิวเรียงคิวกัน อ่า อยู่โรงงานนี้คนงานก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบพู้นแหละทุกคน เกือบเป็นร้อยนะทุกคน มีทั้งคนไทย คนลาว คนพม่าเนาะ ก็มีสามสัญชาตินะทุกคน นี่เต็ม <laughs> อยากอมสวย นี่เนาะ ก็จะมีหลายคนเต็มเลย อืม อันนี้คืออยู่เทิงเนาะเต็ม ถ้าอยู่หลายๆคิวส่วนอ่อนก็จะประมาณนี้ ไปแล้วคนหนึ่งนะ ได้คนแรก เอื้อยเราได้คนแรกเนาะทุกคน อันนั้นก็นั่งท่าเต็มเลย นี่แหละนะทุกคนเว้ยทุกวันเสาร์เนาะเราก็จะ ไปรับเงินเนาะทุกคน ทุกวันเสาร์เลยเนาะโรงงานเราคือเป็นสิ่งที่แบบว่า ออกทุกอาทิตย์เงินน่ะ คือแบบบ่ได้ออกเป็นวีกเป็นวีกเดะทุกคน ออกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยเงินในนี้อะคือแบบแต่ละคนก็รู้เลยว่าแบบเฮ็ดงานหกวันก็ วันที่หกก็ได้รับเงินแล้วคือแบบ อื้อหือ ผู้ใดก็อันนี้แน่ทุกคน ก่อนมาขอด้วย แบ่งแบ่งแบ่ง นี่ล่ะแกล้งน้องเพิ่นเนาะ น้องคนพม่าเพิ่นนะทุกคน คือเด็กคนนี้ อื้อหือ บอกเลยว่าเก็บเงินเก็บคำได้ดีขนาดเลยเนาะทุกคน แบบว่ากับข้าวกับน้ำก็กินแบบประหยัดหั้นนะ เพราะว่าห้องบ่ได้เช่า ซื้อแต่กับข้าวแล้วก็จ่ายค่าไฟแค่นั้นเองเนาะ ค่าน้ำก็เดือนละร้อย เพิ่นจ่ายแค่นี้ เพิ่นแบบกินอันนั้นแล้วนะทุกคน คือ น้องที่ออนเว้าให้ฟังหั้นแหละทุกคน คนพม่าในนี้คือแบบคันผู้ใดเก็บเงินได้ก็คือได้โลดเนาะ เพราะว่าเงินก็ อันนั้นได้ตลอด ได้ทุกอาทิตย์ มีแต่คนดีใจนะได้เงินไปแล้ว นับเงินก่อนเลยทุกคนเลย นี่แหละคืออันนั้นของหมู่เราเนาะ
ချမ်းသာဝယ်ငါးရာပြီးတော့ဒီကတော့တောင်းတယ်
เนาะ คือทุกวันเสาร์หมู่เราก็มาท่าต่อคิวรับเงินเนาะ เอาใบ เอาใบรายงานไปให้เพิ่นไว้เนาะ เพราะว่าวันจันทร์เพิ่นก็มาแจก อ่า จะมีเอื้อย ที่ว่าเป็นเสมียนเนาะ เพิ่นก็มาแจกนะทุกคน เพิ่นก็มาแจกให้ผู้นั้นผู้นี้ เราก็ได้เอาไปเบิ่งว่างานงานมื้อนี้มื้อนี้ได้จักโตได้จักโต แล้วยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะมาถามเนาะทุกคนว่า เออ มื้อนี้ได้จักโต นี่ผู้นี้ก็เนาะ ผู้นี้ก็สองผัวเมียเด้ทุกคน อันนี้ผัวมารับเนาะ ส่วนออนก็มารับกับแฟนสองคนนะทุกคน อ่า ออนก็เป็นคนมารับแทนแฟนเนาะ รับแบบรับเงินหั้นนะ แบบคันผู้ใดสองผัวเมียก็ขึ้นมาผู้เดียว แต่ถ้าผู้ใดมีหมู่มีคู่เขาก็ฝากให้รับนะทุกคน นี่เห็นบ่ข้างล่างนี่แม่นเลยทุกคน คนก็เออไปใช้หนี้ใช้สินทำบุญทำหยังเนี่ย สาวคนนี้ก็เอาให้แม่เนาะทุกคน บางคนก็เอาให้แม่เอาให้น้าอิหยังประมาณนี้ ฝากเมือบ้าน ฝากเมือช่อง บางหั้นฝากให้เมียทางบ้าน บางคนก็เออฝากให้พ่อแม่นะทุกคน โอ้โห ออนบอกเลยว่าในโรงงานเราน่ะมีอ่า คนน่ะอยู่เฮิงมากๆเนาะทุกคน เพราะว่าห้องก็บ่ได้เช่าเนาะ ซื้อแต่กับข้าวอย่างเดียวหั้นนะ ก็เลยแบบอยู่ไปแล้วก็เจ้านายเพิ่นก็ให้เงินแบบตรงเป๊ะๆตลอดบ่อันนั้นเลยทุกคน บ่มีคำว่าจ่ายเงินบ่ครบเลยหรือว่าจั่งใด เพิ่นจ่ายทุกวันเสาร์ แบบออนบ่เคยเห็นอยู่ไสจักเทื่อเนาะ ออนส่วนมากออนจะเห็นอ่าจ่ายเป็นวีคอิหยังประมาณนี้ จ่ายเป็นวีคจ่ายเป็นเดือน แต่อยู่แต่ออนมาเป็นสาวโรงงานแล้วออนเห็นเลยว่า เออ เพิ่นจ่ายทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ ทุกวันเสาร์ตอนเย็นห้าโมงเนาะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยมีโอ เพราะว่างานมันยังบ่เข้านะ ถ้ามีโอก็เออ แต่ละคนก็ได้รับหลายพู้นแหละทุกคนเอ้ย แต่ถ้าบ่มีโอก็ได้รับอ่าลดลงมาแหน่จักหน่อยเนาะ ดำพัน พันกว่า สองพัน ห้าพันกว่าอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคน แต่ถ้าบ่มีโอเนาะ ช่วงนี้ก็งานบ่ค่อยเข้านะ แต่ถ้างานเข้าก็แบบผู้ใดผู้ใดผู้ใดก็เฮโลดนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอาแม่ค้าเนาะเพิ่นน่ะ นี่ก็นั่งท่าเนี่ยสองแม่ลูกคู่นี้เนาะ ผู้ใส่แมสกับสูทนี่ เก็บเงินเก่งเก่งนะทุกคน โอ้ผู้นั้นก็ปีนไปตลาดตะดีแหละ เพราะว่ามันไกลที่สุดนะ คือออนบอกเลยว่าคนอยู่นี่แหละ พวกเราก็โชคดีหลายนะทุกคนที่อ่าทั้งอ่านะทั้งพม่าทั้งลาวได้มาพบพ้อกันเนาะ แล้วก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่โรงงานเดียวกัน และทุกๆคนก็โอ้จิตใจใจดีคือหยังได้ทุกคน เวลาแบบเขาแบบซื้อหวยซื้อหยังหั้นนะ เวลาถูกเวลาหยังอะ เขาก็จะซื้อเอ็มร้อย ซื้อโสม หรือว่าซื้อแบบน้ำหั้นน้ำนี้มาแจกนะทุกคนในโรงงาน โอ้โห ออนบอกเลยว่าทุกๆคนน่ะที่เขาถูกเลขอะ แต่บ่รู้ว่าทุกคนบ่ แต่ที่ออนมาอยู่แบบอันนั้นน่ะ เขาแจกตลอดทุกคน เขาแจกแบบโอ้โห ออนคิดว่าเขาถูกหลายบ่อิหยังประมาณนี้ เป็นหมื่นเท่านั้นเท่านี้บ่ แบบเขาแจกทุกคนเลยในโรงงาน โอ้ย ออนเห็นแล้วออนแบบ อืม แบบว่าอยากให้ถูกเลขตลอดเลยเด้อ ออนว่าแบบขอให้เพิ่นถูกเลขบ่อยๆเด้ออิหยังประมาณนี้เนาะ นี่แต่ละคนย่างไปเนาะ แต่ละคนได้เงินหน้าตาและก็อันนั้นแจ่มใสทุกคนเลย
อ่า
<laughs> เอ้ย แกล้งแกล้งหยอก ทุกคนที่อยู่นำกันน่ะหยอกกันเห็นบ่ทุกคน อันนี้พี่วินเนาะ คนพม่านะทุกคน เพิ่นแบบว่ามาแบบเวลาออนสั่งนั้นสั่งนี้เพิ่นก็เอามาส่งเวลาเพิ่นว่างงานเนาะ คือแบบโอ้ ทุกคนน่ารักหลายทุกคนอยู่ในนี้เนาะ คือแบบ นะแต่ละคนน่ะเออเวลาอันนั้นเวลานี้ก็บอกกันช่วยบอกกันนะทุนบ่ทุกคน บอกเลยว่าแบบคนน่ะเต็มย่างมา แต่ละคนมีแต่อันนั้นโลดนะ ได้รับเงินผู้ใดก็หน้าตาแจ่มใสยิ้มเป้ยเป้ย ออนก็เช่นกันนะ ออนก็เป็นจั่งซั้นเนาะ แล้วก็ออนก็ต้องนะ ออนบอกเลยว่าก็ต้องขอขอบคุณเนาะ ประเทศไทยและก็คนไทยที่อ่ารับพวกเราเข้าเฮ็ดงาน แล้วก็ได้ได้มาพบพ้อกัน ได้มาแบบรู้จักกัน ได้มาแบบเออเว้าจากันทางบ้านทางเมืองเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ นี่ก็ผู้สาวเด้อทุกคนผู้สาวพม่าเนาะหน้าตางามโลดนะ <laughs> แบบรู้จักกันเบิดนะทุกคนคนในโรงงานน่ะรู้จักกันเบิด แค่บางบางคนก็อาจจะบ่ได้รู้ชื่อขนาดนั้นเนาะ ก็จะมีพี่คนไทย พี่ช่างคนนี้พี่คนไทยเป็นช่างเป็นอันนั้นเนาะ อยู่ในโรงงานนี่หลายคนขนาดบอกเลย เต็มคนอยู่ในนี้ ก่อนหน้านั้นนะทุกคนออนก็ต้องขอขอบคุณคนไทยหลายๆเนาะ และคนไทยและประเทศไทยที่รับที่ต้อนรับพวกเราโดยที่แบบบ่มีข้อแม้หรืออิหยังเลยเนาะต้อนรับพวกเรา เราสิได้มีงานและถามว่ามีงานแล้วก็มีเงินเนาะ เพราะว่าคันเราบ่ได้เฮ็ดงานเราก็บ่มีเงินแม่นบ่ทุกคนเนาะ เราก็เออจักสิไปเฮ็ดอยู่ไสนะ แล้วก็บ่รู้ว่าเงินมันสิออกเป็นเดือนหรือว่าเป็นวีกหรือว่าจั่งใดเนาะ เราก็บ่แน่ใจหั้นนะ แต่อยู่ในนี้เนี่ยเงินเพิ่นก็ตรงเป๊ะเป๊ะ วันหั้นวันนี้เพิ่นก็หยุดบ้างอิหยังบ้างเนาะทุกคน อ่าสองแม่ลูกนั้นออนบอกว่าโอ้ไปแล้วบ่หั้นไปแล้วบ๊ายบายว่าซั้นพู้น สามคนผู้เพิ่นไปก่อนนะ <laughs> พากันไปตลาดนะทุกคนไปจ่ายเงินเนาะ
นี่นะทุกคนออนจะบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าว่าจะเป็นวัดบ่วะ
เอ้าไอ้วาสนาแก้วจันทร์ใช้ไม่ได้แล้วเหรอโทรหาแล้วมันไม่มีใครรับ
นี่เราทุกคนหาที่ให้เอาเส้นเนาะ
เบอร์สี่สิบห้าบาทค่ะ
เพิ่นสิมี เส้นทุกอย่างเนาะมีหัวหอมมี
Thank you
ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นใจดีเด้อเด้อร้านนี้บอกเลยผมมีทุกอย่าง
Thank you เท่าไหร่จ๊ะ ห้าสิบบาทนะ
บางครั้งเวลาหิวออกมาประมาณสิบเอ็ดโมงนี่เพิ่นมีให้กินเนาะมาแข่งสิบบาทซะสิบบาทสิบบาท
Thank you จะโทรหาใครเนี่ย มาแต่ว่าเงินเดือนออกเฮียง
แหน่
เอ็ด
เป็ดหาย
ตายแล้ว
เป็ดหาย
แล้วเปลี่ยนกับแพนเค้กนะ
ນີ້ຄືຮ້ານເພິ່ນເນາະ ນີ້ໄດ້ໃຈດີໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ໃນນີ້ອະ ບອກເລີຍມີແຕ່ຄົນໃຈດີ ເພິ່ນໃຫ້ເຊັນໃຫ້ຫຍັງ ມີໝາກຂອໝາກຂາມໝາກຄຸງ ມີທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດນະ ຊື້ເອົານຳເພິ່ນ ສິບ ບາດ ຊາວ ບາດກໍໄດ້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ນີ້ນະ ນີ້ແຫຼະ ໂອ້ ອອນກໍເຄີຍເຊັນນຳເພິ່ນນະທຸກຄົນ ບອກເລີຍວ່າອອນກໍເຄີຍເຊັນຄືກັນເນາະ ເພາະວ່າບາງຄັ້ງແບບ ແບບເງິນມັນບໍ່ພໍໃຊ້ຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍໃຫ້ເຊັນ ເຊັນແລ້ວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຄິດດອກເບ້ຍເດ້ທຸกคน วันเสาร์เราก็จ่าย เพิ่นก็มารับ เราก็จ่ายเนาะทุกคน บางเซ็นบางครั้งก็ร้อยหนึ่ง บางครั้งก็ห้าสิบบาท บางครั้งก็ อ่า แปดสิบบาทอิหยังประมาณนี้ บ่ได้เซ็นหลายดอก เพราะว่าเพิ่นจะขายของหวาน ของหวาน ผัดหมี่ พวกอิหยังหมากหมอกหมากไม้ เพิ่นจะขายซาวห้าบาทอิหยังประมาณนี้นะ หรือ อ่า ปลาทู แตงโมก็มีเบิดเนาะ เพิ่นก็เอามาขายแล้วเราก็บางครั้งก็ออน แต่แต่ช่วงนี้ออนบ่ได้บ่ได้เซ็นเนาะ ออนจะซื้อสดนะทุกคน <laughs> ซื้อสดเนาะ แต่คนในโรงงานเนี่ยว่ารู้จักเบิดแล้วนะเพิ่นน่ะ คนในโรงงานก็รู้จัก เพิ่นก็รู้จักคนในโรงงานเนี่ยแบบ เออ แบบสนิทกันน่ะ อีกอย่างก็พักในคอนโด ทางคอนโดออนนำนะ รู้จักกันเบิด อ่า เดี๋ยวเราไปจ่ายทรัพย์ก่อนนะทุกคน
โอเคเนาะจ้ะ พี่ๆ เอฟ ซี คลิปนี้อ้อนก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อจ้า